อืม
วันนี้นะครับเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.บางละมุงนะครับออกตรวจพื้นที่รับผิดชอบนะครับบริเวณภายในซอยวัดบางละมุงนะครับ ตำบลบางละมุงนะ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับมาพบเรานะครับในลักษณะขับขี่รถจักรยานยนต์อะไรเนี่ย ฮอนด้าคลิกนะครับถูกไหมครับลักษณะคล้ายคนมึนเมานะครับ จึงแสดงตัวนะครับเป็นเจ้าพนักงานตำรวจนะครับ เราชื่อจริงชื่ออะไร
จุลพัฒน์ครับ
นามสกุล
มาตลาด
หรือชื่อเล่นชื่อ
โอครับ
ชื่อโอนะเราภายในตัวเนี่ยมียาเสพติดมีอะไรไหม
ก็ มี
เรายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไหมครับ
ก็เสพครับ
เราเสพยาอะไรมา
เสพ ยาบ้า
ยาบ้านะ อ่ะแล้วเสพมาประมาณเมื่อไหร่ครับ
ก็ สักพักครับ
เมื่อสักครู่ก่อนจะเจอตำรวจเลยนะไอ้ที่ขับหลบหนีเข้ามาเนี่ยก็คือลักษณะเสพยามา ถูกไหมครับตำรวจถึงจอดติดตามมานะ เบื้องต้นเนี่ยภายในตัวมีสิ่งผิดกฎหมายมีอะไรไหมครับ
ก็ มีแค่ยาครับ
อ่าเปิดดูอยู่ตรงไหน
อ่ะอ่ะชี้ชี้ก่อนชี้ก่อนก่อนเลย
ชี้ก่อนอ๋อเดี๋ยวชี้ก่อนหนู
ชี้ก่อน
อืม
กระเป๋าสะพายนะ
ชี้ชี้อย่างนี้
สีดำนะครับ
อืมโอเค
ขณะตรวจค้นนะไหนมีอะไรอีก อ่าชี้นิดนึงนี่อะไรนี่ชี้
ชี้หน่อย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะถอดกระเป๋านิดนึงหนู เดี๋ยวขอดูนิดนึงอ่านั่งลงนั่งยองๆ
คุกเข่าไปเลยคุกเข่าอ่ะ
แล้วชี้นิดนึง อันนี้คือยาอะไร
ยาบ้า
ยาบ้านะ เราซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
นี้ ซื้อมา สองร้อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
นี่ลงมานี่ ลงมานี่ลงมานี่
พี่พี่พี่หลอดพี่หลอดกุญแจ
นี่นะไอ้หนูชี้ก่อนลูกก็คือ อ่านอกจากเจอยาบ้าโทรศัพท์แล้วก็ยังมีถุงแบ่งถูกไหมครับ อ่าชี้นิดนึงเห็นไหมกล้อง อ่าชี้เอานิ้วชี้ด้วยเอานิ้วชี้มองกล้องด้วย
อืม อืมเรียบร้อย โอเค
ดู อันนี้อะไรเนี่ยถุงแบ่งนะ อันนี้ยาบ้า โทรศัพท์มือถือเรา ตรวจพบภายในกระเป๋าสีดำนะยังมีอีกไหม
ไม่มีครับ
ในรถเรายังมีอะไรยาสิ่งผิดกฎหมายมีอะไรไหม
ไม่ครับ ไม่มี
อ่ามาดู อ่าลุกขึ้น อ่า อ่าชี้มันยังมีอะไรอยู่นะในรถอันนี้คืออะไร
อันนี้คืองานให้พี่ตั้ม
งานให้พี่ตั้มคืองานอะไร
เขาสั่งครับ
เดี๋ยวดู
เขาสั่งเรามาส่งใช่ไหม
คือยายาอะไร
ใช่ครับ ไม่บ้าครับ
อ่ะชี้นิดนึง
สั่งเรามาส่ง
ก็คือเราซื้อมาจากใคร
อืม
ผมซื้อมาจากพี่อีกทีหนึ่งครับ
ที่ไหน
ที่
นาเกลือ จากนั้นเราก็เอายาเสพติดดังกล่าวเนี่ยซุกซ่อนใส่กล่องนมขี่มอเตอร์ไซคันเนี้ยแล้วก็หลบเข้ามาก่อนจะถูกตำรวจจับถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวคอยดูนะอ่ะมาใกล้ๆ เป็นยาอะไรนะ ก็คือมีกล่องนมนะ แล้วก็มีอ่าลักษณะเป็นถุง เดี๋ยวไปดูกันนั่งเลยหนูก็มีกล่องนมนะ แล้วก็มีลักษณะเป็นถุง อันนี้ซุกซ่อนอยู่ถูกไหมครับ
ครับผม
ข้างในบรรจุอะไรอยู่หนู
ยาบ้า
ยาบ้าจำนวนกี่เม็ดครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบเม็ดแล้วก็มีกระดาษเช็ดชู่ห่อ ซื้อมาในราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ผมไม่รู้ครับพอดีเขาเขียนมานะ
เอามาจากแล้วยาบ้านี้เอามาจากใคร
ก็พี่ที่นาเกลือ
ชื่อ
พี่พี่แอนครับ
ชื่อพี่แอนที่นาเกลืออ่ะเดี๋ยวแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่าการกระทำดังกล่าวเดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงปิดก่อน อาจจะการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นความผิดนะครับในเรื่องของการครอบครองยาเสพติดนะ ถูกไหมครับอันนี้คือตรวจพบในตัวขณะตรวจค้นจับกุมอันนี้ตรวจพบบริเวณรถที่เราขับขี่มาถูกต้องไหมครับคืออันนี้เราให้การว่าจะก่อนที่เราจะให้การเดี๋ยวผมแจ้งสิทธิ์ให้ทราบก่อนหนึ่งเนี่ย เรามีสิทธิ์ให้การหรือไม่การก็ได้เพราะให้คำให้การเนี่ยอาจใช้เป็นพยานชั้นศาล สองเนี่ยเรามีสิทธิ์ ที่จะพบทนายความหรือบุคคลซึ่งจะเป็นทนายความสามเรามีสิทธิ์แจ้งให้ญาติทราบถึงการจับกุมในครั้งนี้นะครับเบื้องต้นเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบก่อนว่าการกระทำดังกล่าวเป็นเรื่องของความผิดในการครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งโดยผิดกฎหมายนะอันนี้ซื้อมาจากใคร
ซื้อมาจากพี่แอนครับ
พี่แอน
ครับ
ใช่ไหมในราคาเท่าไหร่อันนี้
อืม
อันนี้
นี่นะพี่
เขาขายไอเนี่ยแปดร้อย
แปดร้อยบาทแล้วอันเนี้ยเอามาจากใคร
ก็พี่แอนครับ
เอาจากพี่แอนเหมือนกันนะที่ไหน
ที่นาเกลือ
ที่นาเกลือนะก่อนจะมาถูกตำรวจจับกุมถูกไหมครับก็คืออ่า โดยโดยก่อนถูกตำรวจจับกุมเนี่ยเราไปเอายาเสพติดมาแล้วขับขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ถูกต้องไหมครับ อ่าเดี๋ยวชี้รถนิดนึงนะอ่าชี้รถก่อน
พี่รถด้วย
อ่าโอเค เรียบร้อย
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเบื้องต้นอ่ะต้องควบคุมตัวไปที่ห้องสืบสวนสภ.บางละมุงนะครับก่อนทำการควบคุมตัวเดี๋ยวให้กล้องดูเนื้อตัวร่างกายว่าไม่มีตำรวจคนไหนทำร้ายร่างกายเรานะครับไม่มีใครทำให้ทรัพย์สินเราเสื่อมค่าสูญหายเสียหายนะครับโอเคครับ